ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run ROV Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง JLB นะ เล่นเบรกสุ่มนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับของซีซั่นนี้นะ เดี๋ยวสักประมาณสัก8 โมงเช้ามั้งมันน่าจะรีนะครับ มาเริ่มกันที่ไม้ที่6นะครับ ก็ buff ที่ผมมีก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ มี ผู้ดาวนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ทำลายแล้วออกมีสักชิ้นมั้งนะ แล้วก็มีเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางนะ buff ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ ไม่ค่อยมีอะไรนะ อัศวินมาไม้ที่6พอดีนะเอาไปเลยนะ หลายคลิปอยู่นะที่ผมไม่ค่อยเล่นอัศวินนะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมานะครับ <laughs> มาดูกันว่าคะแนนจะเวอร์ป่ะมาดู buff กันนะ buff ที่ผมมีตอนนี้ก็มีทำลายแล้วออกมี1ชิ้นนะครับทำลายแล้วออกพุ่งนะ40เป็น buff แรงนะแล้วก็เพิ่มเวลาในการพุ่งแล้วก็ไดนาไมต์นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ ก็ถือว่า buff ก็ไม่ได้เวอร์ซีซั่นไอคลิปเนี้ย ขอตั้งเป้าหมายไว้สัก 18,000 ขึ้นแล้วกันนะ ก่อนจะจบซีซั่นนะครับ ส่วนลูกไฟผมไม่ได้เพิ่มขนาดของลูกไฟเลยเว้ย ได้แต่ อะไรวะ ยิงลูกไฟเล็กนะฮะ กับขยายลูกไฟแค่นั้นนะ ผมอยากได้เพิ่มขนาดลูกไฟ ลูกไฟมันเล็กแล้วมันไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชม ปกติแบบช่องเรานี่ลูกไฟมันต้องใหญ่ไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างอะไรวะ คือ จะพูดว่าไงนะ ซีซั่นใหม่นะ มาดูกันว่าซีซั่นใหม่นี้มัน จะสนุกหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะสนุกป่ะ ก็ขอให้เป็นเบรกที่สนุกนะ เพราะเบรกที่น่าเบื่ออย่างเบรกไอ้ common นะ ไม่รู้ใครเคยทันป่ะนะ โคตรน่าเบื่อนะพูดตรงๆนะครับ โอ้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีอยู่นะสำหรับไม้อัศวินครับ แล้วต้องขอบคุณ donate จาก FC นะฮะ โห ให้มาตั้ง100นะฮะ แล้วก็ หลายๆท่านด้วยนะ ที่บางคนก็10 20นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรับหมดนะ เดี๋ยว ตังจาก donate นี้อาจจะเอาไว้ทำกิจกรรมก็ได้นะครับเอาไว้ทำกิจกรรมสัก 2,000 subscribe เนี่ยอาจจะแบบเอาไว้ทำกิจกรรมนะ แต่ยังคิดไม่ออกนะว่าจะทำกิจกรรมแจกอะไรดีนะ หรือว่าทำอะไรดีนะ ก็รอดูนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมให้ถึง 2,000 เร็วๆนะ โอเค 2,000 กว่าล้านแล้วตอนนี้นะครับ ไม้นี้ไม่แน่ใจว่าไอ้แก้วมังกรจะมาอีกไหมนะ มาให้เราแบบตั้ง 2-3 คลิปติดเลยนะสำหรับแก้วมังกรนะ แต่ช่วงแรกๆนี่มันไม่มีเลยนะ ตอนนี้ลูกไฟไม่มา โอเคมาอยู่นะครับ โอเค ไดนาไมต์ก็ทำลายแบบทุกจังหวะอยู่นะ ถือว่าดีอยู่นะครับ เสียดายวะโอ้โหมันไม่ทำลายเลยอะ ลูกไฟมาหน่อย เราขาดแคลนไปเยอะเลยนะลูกไฟมาออกช่วงตอนที่เราไม่ต้องการมันนะ โอเคได้อยู่นะ 3,000 ถึงไหมเนี่ย เรามีชุบอยู่25หน่วยนะเป็น buff epic นะฮะ ลืมเลย โอเค 3,000 อยู่นะ ถือว่าจบสวยอยู่นะ ไปมาที่7ผมอยากได้ทำลายรอบหมีอ่ะเพราะว่าผมอยากได้ผู้ดาวเยอะๆนะครับ เนี่ยเพิ่มขนาดลูกไฟมันไม่มาจริงๆนะเนี่ย เพิ่มคะแนนเยลลี่เหรอ เอาไปยังไงมันก็เป็น buff ไอ้ regen นะเอาไปสักหน่อยแล้วกันนะ น่าจะได้ใช้อยู่นะ โอเคภารกิจครบนะฮะ แต่ตัวละครนี้มันไม่ค่อยสักโอเคเอาเป็นคลินิก มันเป็นตัวละครที่มันไม่ใช่สายทำลายแล้วก็สายพุ่งอะดิ เสียดายนะตัวนี้ดูดิ ตัวนี้มันจะน่าเบื่อหน่อยนะคุณผู้ชม เนี่ยแค่ skill มันผมก็คิดว่ามันเป็น skill ที่น่าเบื่อมากแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครชอบตัวนี้เปล่านะแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะฮะ skill มันน่ารำคาญนะฮะเอาจริง หงุดหงิดนะมันชวนหงุดหงิดนะครับ แทนที่เราจะได้เก็บเยลลี่เยอะๆแล้วต้องมาแบบคอย skill อะไรนู่นนี่นั่นอีก โหลูกไฟเล็กมากนะเล็กจริงๆที่จริงผมกะว่าจะไม่เล่นแล้วตัวนี้แต่บังเอิญมันได้ไอ้ปั๊บแก้ของไอ้นั่นมาไงโรงพยาบาลอะไรนั่นมาถ้าโรงพยาบาลมาคืออย่างน้อยอ่ะมันจะได้ช่วยเพิ่มเก็บเยลลี่หน่อยนะเพราะว่าทำลายแล้วมันก็ อาจจะออกหมีนะครับมันแล้วแต่สุ่มด้วยแหละนะ แต่นี่ผมสุ่มได้ทำลายแล้วออกหมีต่างๆออกเยลลี่ต่างๆเนี่ย แล้วอีกอย่างเรามี buff regen ที่ทำลายแล้วออกเยลลี่อ่ะ เอ้ยทำลายแล้วเพิ่มคะแนนเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> มี buff regen เพิ่มคะแนนทำลายกับเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด เริ่มเบลอร์แล้วคุณผู้ชม 2-3 คลิปติดแล้วนะที่เบลอร์นะช่วงนี้ ส่วนFC ที่ติดตามสำหรับเกมเศรษฐีนะไม่รู้ว่าจะมีใครดูบ้างไหมนะ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะช่วงนี้กิจกรรมมันยังไม่มาเลยนะนั่นจะ ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนมั้งนะครับว่ากิจกรรมเกี่ยวกับอีเวนต์จี้จะมานะครับ ส่วนเพชรตัวนี้ของไอเกมเศรษฐีก็ สะสมได้อยู่ประมาณสัก 7-8 พันนะฮะเกือบหมื่นแล้วนะ ไม่รู้จะได้มีโอกาสปิดจี้กับเขาหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะหลายๆคนนะที่แบบให้ข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมเศรษฐีเกม CookieRun นะ แล้วก็คำชมต่างๆนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะผม น่าเบื่อจริงตัวนี้ เร็วๆครับเร็วๆนี่ลูกไฟผมยิงแบบไม่รู้กี่ชุดเลยนะมันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย มันน่าเบื่อนะฮะก็จะกดออกแล้วนะตัวเนี้ยถ้ามันไม่ได้ บัฟอันนั้นจริงๆนะเนี่ย ลูกไฟก็ไม่มาเลยทีนี้ โอเค ได้อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะจบแค่ด่านนี้นะที่จริงผมอยากให้มันไปถึงด่านหน้าอยู่นะเพราะว่ามันมีบัฟโรงพยาบาลไงด่านหน้าเยลลี่มันเยอะนะครับไอ้สิ่งกีดขวางมันเยอะนะฮะ เนี่ยแทนที่ผมจะได้พุ่งแบบไปจบนะ เฮ้ยดันมา skill อีกนะครับถ้า skill มันพุ่งผมไม่ว่าเลยนะ นักสำรวจใช่ไหมตัวมันชื่ออะไร นักสืบดิแม่นักสำรวจ skill ลีลาจริง ไปอันดับที่16นะอันดับที่ก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ ไม้ที่8ผมอยากได้ตัว legend ว่ะ ตัว legend ที่มันทำลายน้ำ เอาโอเค buff epic มานะ ผมว่าเอาเป็นทำลายแล้วออกพุ่งนะที่จริงอยากได้หาทำลายแล้วออกหมีเหมือนกันนะแต่ ผมว่ายังอ่ะโอเคทำลายแล้วออกพุ่งมา ไซมัดเคต ที่จริงตัวนี้มันไม่ทำลายนะแต่เอาไปก่อนแล้วกัน คิดอยู่ว่าจะกดออกดีไหมแต่ถ้ากดออกผมก็จะได้ระยะทางที่มันสั้นนะดิ ถ้ากดออกผมจะได้ระยะทางที่สั้นนะแล้วก็ผมไม่แน่ใจคะแนนมันจะโหดหรือเปล่า ผมว่างั้นเราเล่นเป็นระยะทางแล้วกันนะครับไม่กดออกแล้วกันนะ เพราะปกติระยะทางเรามันสั้นเกินแล้วนะเอาแบบไม่กดออกแล้วกันนะคลิปนี้ ตอนแรกว่าจะกดออกอยู่นะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ทำลายไง หวังว่าจะมีผู้ดาวช่วยเราทำลายแล้วกันนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะผมไปซีเรียสไอ้ตรงที่เครื่องจักรแรงๆนะ ไอ้ที่มันแบบโผล่ออกมา ด้านหน้านี่แหละนะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยคุณผู้ชม อย่างนี้มีไดนาไมต์ช่วยบ้างนะครับเนี่ยแต่ มันเสียเวลาตอนที่ผมพุ่งแล้วมัน skill มันเป็นอย่างเงี้ย skill มัน delay แล้วพอมาพุ่งตอนเป็นรถเนี่ย แล้วผมก็แบบ คะแนนผมหายอะ จากแบบสมมติไดนาไมต์มาช่วยทำลายเงี้ยเนี่ยดูดิ มันเซ็งนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะบ่นไปก็งั้นๆนะฮะทำอะไรไม่ได้นะ ตัวละครมันมาไม่ค่อยดีนะแต่ buff อะดีอยู่ที่มานะ อย่างน้อยเราจะได้ระยะทางที่มันไกลนะครับ เอา save คะแนนไว้ก่อนแล้วกันงั้นนะ ก็เล่นระยะทางไปไกลเลยนะครับ แต่ลูกไฟไม่สวยนะปกติลูกไฟเราจะสวยกว่านี้ไงมันแบบใหญ่ๆจัมบ้มจัมบ้มนะฮะให้ลูกไฟเล็กเกินนะครับ อ่ะก็หวังว่าตัวนี้จะผ่านออกจากด่านนี้แล้วกันนะอย่างน้อยก็ ระยะทางมันจะได้ไกลหน่อยหนึ่งนะไม้ที่9กับไม้ที่10จะได้แบบ ไปถึงช่วงท้ายๆด่านหน่อยนะ มีโอกาสถึงอยู่นะครับผมว่านะ จังหวะค่อนข้างที่จะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ โอ้ช็อตนี้ถ้าลูกไฟไม่มานี่เจ๊งนะโอเคมาอยู่นะครับ เอาลูกไฟลูกไฟโอ้โหลูกไฟไม่มาอีกแล้ว ยังดีนะเนี่ย นึกว่าจะเจ๊งหนักกว่านี้นะครับ อ่ะเกือบ 5,000 แล้วนะผมคิดว่าน่าจะได้อยู่อันดับ3นะน่าจะแซงอยู่นะ ถ้าเป็นแก้วมังกรนี่น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่เราก็เล่นมันมาเยอะแล้วนะมันก็คงคิดว่าน่าจะเบื่อกูแล้วก็เลยไม่มานะฮะ <laughs> อ๋ออันดับ3ไม่แซงเหรอเนี่ยเวอร์เปล่าถ้าไม่แซงเนี่ย แซงอยู่นะครับ อันดับ2ไม่น่านะครับ เยอะเกิน ลุ้นกันนะไม้ที่9จะเป็นตัวอะไรนะฮะ ขอเป็นตัวดีๆนะ ช่วงหลังๆออกมาในตัวละครมันแย่จัดเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะดีสุดก็น่าจะเป็นน้องวัวนะฮะ เอาเป็นวัวแล้วกันนะ ช็อตนี้ผมโดดไม่ได้นะคุณผู้ชม เลือดก็เก็บไม่ถึงอีกโอ้โห นี่ผมรีมาแล้วนะ ขนาดรีมานะมันก็ไม่ได้อยู่ดีวะ จังหวะเฮงซวยนะฮะ ผมว่าอยากให้น้องวัวมันไปถึงด่านหมีน้ำแข็งอะช่วงต้นๆอะ ด่านดอกบัวนะฮะ เพราะว่าไอ้ อะไรวะ คือระยะทางมันจะได้แบบให้ไม้ที่10ไปถึงช่วงท้ายด่านของดอกบัวนะครับมันจะได้เพิ่มคะแนนแบบประสิทธิภาพที่ได้เยอะขึ้นนะ ก็หวังว่าจะถึงแล้วกัน ถ้ามันไม่ถึงยังไงเดี๋ยวผมก็ลองรีอีกรอบหนึ่งรีรอบสุดท้ายนะ เอาลูกไฟให้มันแบบไปถึงไงไม่ใช่ ยิ่งถ้าไปถึงด่านสุดท้ายได้ยิ่งดีนะฮะ เราน่าจะมีครบกันในการทำลายลูกไฟทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ตัว อะไรนะ ตัวสวีทนะฮะแล้วก็บัฟแลนะฮะทำลาย40แล้วพุ่งนะฮะแล้วก็ มี บัฟอีพิกนะครับที่ทำลายเราพุ่งนะก็ถือว่าครบในการพุ่งเลยนะ ลูกไฟมาหน่อยครับลูกไฟ ตอนนี้เราอันดับ1แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมว่าเรายังมีชุบอยู่1รอบนะน่าจะถึงอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราชุบมาแล้วก็มันได้ใช้ skill ใหญ่อีก1รอบพอดีนะครับ เห็นไหมขอพุ่งมาหน่อย โอเคถึงอยู่นะ น่าจะได้ skill อีกรอบนึงแหละนะครับอย่างน้อยก็ทำระยะทางให้มันได้ไกลที่สุดนะฮะ แถวนี้มันไม่มีพุ่งมาเลยเหรอ โอเคนะผมคิดว่าไม้ต่อไปน่าจะถึงด่านท้ายนี่อยู่นะครับ skill อีกรอบหนึ่งทันไหมทันไหมโอ้ไม่ทันนะ ไปไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่10ขอเป็นตัวดีๆเลมอนมาเลย หรือไม่ก็แก้วมังกรมาเลยนะครับ <laughs> ขอเป็นอย่างน้อยขอเป็นตัว legend แล้วกันนะ โหเสียดายปะ legend โอเค ต้นไม้พันปีผมคิดว่ามันก็ไม่แย่นะเอาไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะรีอีกรอบนึงผมก็คิดว่าตัว legend มันไม่น่าจะมาแล้วแหละนะครับไม่กล้าเสี่ยงนะ อย่างน้อยก็เอาเป็นต้นไม้พันปีแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะ มันก็ดูดีอยู่นะฮะตอนนี้ทำลายคะแนนอยู่ที่ชิ้นละ 27,000 นะ buff เราไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะคลิปเนี้ย ขอให้คะแนนถึง 18,000 19,000 แล้วกันนะ ตอนนี้ขาดอยู่อีกประมาณสัก 3,000 ล้านประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่รู้จะถึงว่านะ 3,000 ล้านนี่น่าจะได้อยู่มั้งนะ ขอให้พุ่งรัวๆนะครับ โอเคสวยอยู่นะครับ ช็อตนี้ยิ่งสวยนะ bonus time ผมจะไม่ขึ้นแล้วกันนะ <coughs> ตามที่หนึ่งอีก1,000 ล้านนะครับไม่แน่ใจถึงป่ะนะ โอเคช็อตนี้น่าจะทำลายรัวๆนะครับ โอเคอันดับหนึ่งแล้วนะครับผม ปิดท้ายกันแบบสวยๆอันดับหนึ่งนะฮะ โห ไม่แน่ใจว่าจะถึงด่านท้ายป่ะนะเพราะด่านนี้มันก็เป็นทางมันก็สั้นอยู่นะ แต่ถ้าผมไม่ค่อยได้พุ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะ พยายามให้มันพุ่งได้เยอะที่สุดแล้วกันนะ มาหน่อยมาหน่อยโอเค โอ้ skill ทันด่านท้ายพอดีนะ โอเคมีเลือดอีกขวดหนึ่งว่ะผมคิดว่าน่าจะได้ skill อยู่นะหนึ่งรอบนะครับ น่าจะได้อยู่นะ แต่ตรงด้านหน้านี้สิ่งกีดขวางเยอะมากเลยอะ โหแล้วมันไดนาไมต์กับลูกไฟมัน มาผิดจังหวะนะตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมโหแล้วผมพลาดเยอะมากนะ โหเกือบไปนะฮะ ช็อตเมื่อกี้ผมว่าปั๊มคะแนนน่าจะได้เยอะกว่านี้นะถ้าลูกไฟกับไดนาไมต์มันทำลายถูกที่นะเมื่อกี้ ทำอะไรก็ไม่รู้นะมาผิดที่ตรงนี้อีกโอ้โห มาแต่ละครั้งนี้ถูกจังหวะบ้างไหมนะโอเค skill สุดท้ายนะครับ ลืมไปเรายังมีชุบอยู่นะ ใช่ไหม ให้มีชุบอยู่นะ 5,600ถึงไหมเนี่ย มาหน่อย5,600โอเคจบกันไปที่ 5,600นะสำหรับไม้ที่10โอ้ยคะแนน ดีกว่าที่ตั้งไว้นะก็ 20,000นะครับก็โอเคอยู่นะ ก็ buff ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดูดีมากนะฮะพอดีพอดีพอดีนะ สำหรับซีซั่นนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะจะเป็นซีซั่นอะไรเรามาลุ้นกันนะจะสนุกหรือเปล่านะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม